หลายคนอาจจะบอกว่าเราต้องพูดแต่สิ่งดีให้กับตัวเอง เราถึงจะได้สิ่งนั้นใช่ไหมคะ แต่ทุกคนรู้ไหมคะว่าจริง ๆ แล้วมันมีเคล็ดลับเคล็ดลับหนึ่งที่จะทำยังไงให้สิ่งที่เราพูดอะเป็นจริงได้ง่ายที่สุด นั่นก็คือเวลาที่คุณพูดหรือต้องการอะไรอะคุณต้องพูดใน vibration ที่แบบคิดเล่นๆ สนุกๆ อย่างเช่น มันคงจะดีนะถ้าวันนี้ฉันปิดจ็อบรายใหญ่ได้ มันคงจะดีนะถ้าธุรกิจของฉันได้ยอดขาย หนึ่งร้อย ล้านภายใน สอง ปี ถ้าคุณอยู่ใน vibration ที่แบบคิดเล่นๆว่าแบบมันคงจะดีนะ จุดๆๆ คุณจะได้สิ่งนั้น เพราะการที่คุณคิดอะไรเล่นๆ สนุกๆอะค่ะ มันคือการที่คุณปล่อยวาง คือคุณไม่ยึดติดนั่นเอง ฉะนั้นคุณเคยไหมคะที่แบบว่าเวลาคุณคิดอะไรเล่นๆน่ะ มันมักจะมา นั่นแหละมันคือคีย์เลย มันคือการที่คนส่วนมากพลาดนะคะ บางทีเวลาที่เราปรารถนาอะไร หรือเราพูดอะไรให้กับตัวเอง เราจะมีความยึดติด เราต้องได้แบบนั้นเป๊ะๆ เราต้องได้ตอนนั้นทันทีนั่นนี่ มันจึงเป็นเหตุผลที่ต่อให้คุณพูดดีๆให้กับตัวเอง คุณก็จะไม่ได้สิ่งนั้น การที่คุณพูดเล่นๆนะคะ มันเป็นฟีลว่าแบบถ้าได้ก็คงดี แต่ถ้าไม่ได้ก็คงไม่เป็นไร ฉะนั้นถ้าคุณรู้เคล็ดลับนี้แล้วนะคะ เวลาที่คุณพูดอะไรอ่ะ ให้พูดใน vibration ที่แบบคิดเล่นๆ สนุกๆ และทุกคนจะเห็นถึงปาฏิหาริย์ ส่วนถ้าใครนะคะที่อยากได้ หนึ่งร้อย ประโยคที่จะพูดยังไงให้ดึงดูดความมั่งคั่งในทุกๆด้านเข้ามา KruEllie นะคะ ก็มี อีบุ๊ก หนึ่งร้อย ประโยคใช้คำพูดดึงดูดความมั่งคั่ง ถ้าใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถแอดไลน์มาได้ที่ แอท ไซน์ เค อาร์ ยู อี แอล แอล วาย อี ได้เลยนะคะ ส่วนถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ KruEllie นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs>